Ford Raptor นะครับ ติดแร็คจักรยานท้ายรถเป็น thule velocompact เก้าสองห้า นะครับบรรทุกจักรยาน สอง คัน อย่างแรกติดเป็นชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ก่อนพอติดชุดลากเรียบร้อยแล้วค่อยแร็คจักรยานวางไว้บนหัวบอลอีกทีนะครับ เพื่อล็อกหัวบอล ตัวแร็คจักรยานมีกุญแจล็อกกันจักรยานหาย มีกุญแจล็อกกันแร็คหาย มีชุดไฟติดตามสัญญาณไฟรถ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกกันจักรยานหายนะครับ ล็อกกันแร็คหายข้างล่างนะครับ อ่า วันนี้ฝนตกนิดนึงนะครับ มีสายสแตปประคองล้อนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ลุยฝนได้ทั้งหมดนะครับ มีชุดไฟนะครับ เนี่ยครับ รถกระบะ รถ เอส ยู วี ติดตั้งได้หมดนะครับ สามารถพับเอนได้ เปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับ ไม่ต้องเอาจักรยานออกนะครับ อ่า เดี๋ยวลองพับเอนให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพนิดนึง อ่า นี่นะครับ พับเอนเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูชุดไฟนะครับ ชุดไฟติดตามสัญญาณไฟรถหมดตัวนี้นะครับ สามารถเสียบปลั๊กไฟมีกุญแจล็อกนะครับ ครบหมดทุกอย่างนะครับ หัวบอลห้าสิบมิล โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ